คนที่เคยเข้าถึงตรงนี้ จิตเข้าถึงสภาวะตัวนี้ส่วนใหญ่ทีเนี้ย จะหลงรู้เพราะความรู้ที่มีกำลังสมาธิมันจะเป็นความรู้ที่ เราไม่เคยรู้สิ่งพวกนี้มันจะเป็นความละเอียดละออที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนความรู้ทีเนี้ยเหมือนภาษาเขาอาจจะใช้เป็นคำว่าฤทธิ์อ่า คือมันจะออกรู้มันจะรู้คนอื่นแต่มันจะรู้แบบงงๆมันทำอะไรมันจะสำเร็จไปในในในอาการนั้นเลยเนี่ยกำลังสมถะกำลังจิตเหมือนกัน เป็นเหมือนกันนะแต่อะไรจะเกิดขึ้นเราถึงต้องสร้างความรู้สึกตัวไว้ ไม่งั้นนะถ้าติดติดตัวเนี้ยออกยากกว่าเดิมอีกเพราะมันมีกำลังมันมีกำลังกำลังตัวเนี้ยไม่ได้ประกอบด้วยสติทีเนี้ย ทิฏฐิมานะตัวใหญ่กว่าเดิม มันเป็นฌาน ที่เขาทำมาก่อนที่พระเจ้าจะตรัสรู้อีก